สองท่าไม้ตายนะคะทำให้เขาหลงจนลืมคนอื่นไปเลยสองท่าไม้ตายนี้มีอะไรบ้าง ข้อแรกเลย ใช้ชีวิตให้มีไฟอยู่เสมอนะคะ ตัวคุณเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็ต้องโฟกัสงานโฟกัสงาน โฟกัสเป้าหมายของตัวเอง โฟกัสความฝันของตัวเอง คนที่เขามองมาหรือว่าคนที่เขาจีบคุณค่ะ พอเขาสัมผัสหรือว่ารู้สึกได้แบบนี้ เขาจะรู้สึกว่าคุณไปไกลเกินกว่าที่เขาจะตามทันแล้ว ดังนั้นนะคะ เขาจะโฟกัสที่คุณ คุณรู้ไหมว่าผู้ชายหลายๆคนเนี่ยหลงไหลคลั่งไคล้ชอบผู้หญิงที่มีความฝันมีเป้าหมายในชีวิตของตัวเอง ดังนั้นนะผู้ชายในกลุ่มที่ มักจะประสบความสำเร็จนะคะ จะเลือกโฟกัสและเลือกผู้หญิงลักษณะแบบนี้ โอเคไหม ข้อที่2คือเปลี่ยนลุคเปลี่ยนพลังงานของตัวเองไหมคะว่าเรายังทำตัวเหมือนเดิม
คุณเคยได้ยิน
เราก็ได้แบบเดิม การที่เราเปลี่ยนลุค เปลี่ยนตัวเองใหม่ทำสิ่งใหม่ เราจะได้พลังงานแบบใหม่ เรื่องนี้คือโคตรจริง แล้วก็โคตรสำคัญ เมื่อก่อนโค้ชเชมเองค่ะ ก็เป็นคนที่แบบ ใช้ชีวิตแบบเดิมๆอะไรเดิมๆ แต่คุณรู้ไหมคะว่าเวลาที่เราเปลี่ยนลุคเราเปลี่ยนพลังงาน อย่างเช่นทรงผมใหม่ กลิ่นน้ำหอมใหม่ หรือแต่งสไตล์ใหม่ มันเท่ากับว่าทำให้เราอะค่ะ เริ่มเปลี่ยนพลังงานชีวิตมากขึ้น เป็นพลังงานที่สดใส เป็นพลังงานที่เหมือนกับการอัปเกรดตัวเองมากขึ้นน่ะ ดังนั้นเราอะแต่ละคนจำเป็นต้องเปลี่ยนปีนี้อาจจะมาในแนวนี้ ปีถัดไปเป็นปีหนึ่งเป็นอีกแนวหนึ่งเพราะว่าการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนพลังงานนะคะ มันจะให้ความรู้สึกใหม่ในสายตาของเขาด้วย ซึ่งหลายคนอาจจะรู้สึกแบบผู้ชายทำไมแบบคบมานานๆแล้วเบื่อผู้หญิง เบื่อภรรยาเบื่ออะไรแบบนี้เพราะว่าอะไรมันเจอแต่อะไรเดิมๆอะไรที่มันแบบว่าเคยชินรู้สึกซ้ำๆแบบสิ่งเดิมๆแล้ว ดังนั้นการที่เราเปลี่ยนใหม่อัพตัวเองใหม่ มันก็จะทำให้รู้สึกแปลกตารู้สึกสดใหม่ขึ้นนั่นเอง ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดใจกดแชร์กับโค้ชเชมด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ